อะไรกอไก่หนึ่งสองสามกอเอ๋ย
กูขา กูขาลีเดียว
อยู่ในเล้า
กากวข้างยาว ขากวยขาเน กากุ้งกินกลาง กุ้งกระฟังกังกะ นานูใจ กะ อุตาชาดี อุชิติตา อุชาวิวิ ชาชูยันติอุกชิกุกัง โอเยชูปะ ชูชาจาสมปัง
อืม
ตุปตาตุนตัง
อะไรอีกลูก
เอ่อ
ทอถา
ตุถัง
ทอฐานอะไรคะ
ตุถังปะ
เอาหมวกออก
เดียว
อ่ะต่อไป นอนางบรรโท
มันนนตัวหน้าขาว
อ่ะต่อไป ไกล่ะ ไกลา
มันตัวหน้าขาว
อันนี้อันนี้ อันนี้อะไรคะ
Sini
ทอผู้เท่า
อาปิเต้า
เดินย่อง
เฮีย
อุ้ยขี้ขี้มูก เดี๋ยว
บะ
ขี้มูกอันนี้นี่กระดาษอยู่
บายอง
หมาแล้ว น้องน้องกินไม่ได้หรอก อ่ะเช็ดดีๆกัน หนึ่ง หนึ่งสองสาม อ่ะต่อไปอ่ะงั้น นอนเนนนอนเนนอะไรคะ
นูนี
แกล่าไม่สบายแล้ว
มิ โม
นอนเนนไม่มองอันนี้อะไรคะ
ตุติก
เราเด็กอะไรคะ
ตุติชาติมุง
ต่อไป
ตาดาวนาตุง
มันจับบ่ได้แล้ว
ตุง
ปุปะตา
สี อันนี้อันนี้
ไม่
ตาตุมิโก
ทอถุงแบกขน อะไรอีก
ตุตะหาอนตุง
ต่อมา
มุนีเม
นี่นี่นี่ทอธง
มา
เอาให้มันตรง
ตาทงขอที่คง นานูตาคอยอามาไมตาตุมปุปะตาโค อาตุงปุอาตุงเกยปุปะตาโค
อยู่ไหนลูก อืม
นูนี่
อ้าวมีปะปาตกกลมเหมือนกัน
ปากกามา
ดาก่อ
ทีนี้ปุปะตะกุ
วิ
อันนี้โค้งเห็นไหม
อ่ะต่อไปอะไรคะ
ปุปะตะกุม
อุ้ยยายเห็นแล้วลูกโอ
ปุปะตะกุมตัวใหญ่
้
แกละเว้ย
อู้ตัวใหญ่นี่ยายเหลาแล้วลูก
แกละ
ไปอ่านหน่อย
ให้มันจบแล้วแล้วขอพึ่งอะไรคะ
อาปิตายา
อะไรต่อไป แกละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าเช็ดเสื้อลูก
ยายสิ
แกละไม่สบาย
โอ๊ย ไม่ต้องสั่งหรอก
อ่ะเร็ว ต่อไปลูก จะได้ยังไม่จบ
หนู
ฝอฝา
ปปา
ฝอฝาอะไรคะ
ชิบุปาวิปุปาวิปุปา
ยา
วิปุปา
อุ้ยโทษ
วิปุปา
อ่ะฝอฝาอะไรลูก
โอฟาตุนตัง ปุปาวาติ นิฟูฟังหาอันตัง กระเป๋าคาไผ่ อุมากีครับ อุยากูใหญ่ อยู่ยายปาเป อุยินใจยาว อุเบยูยาชุชยานี่หนาว爸爸西毒药，我现在的能，我都能
มุ้ย
会在吧。
เออน้อง รอ เออ
ใช่เอ๊ะไม่ใช่
แล้ว มาแหวนลงยาไปยัง
ไปแล้ว
อันนี้รอจุฬาค่ะ
ก็สุดลา
อันนี้ยาดูยาป้าปียง
รอจุฬาท่าพยอง เอ้ยไม่ใช่ นี่หอหีบ โอ้ยโทษ
เออ
โอ
ที
เห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกัน
เค
แม่ใครใครฉลาดใครก็
โอเค
หอยหีบลูก
หอหีบใส่ผ้า
ป้า
ไอ้ร่ามก็หลง
ปาตุยาป้าพี่ยอง โออานีนาอนุฮุตาตู
มันถูกแล้วเราเนี่ยแหละผิด บ้าโมแกแล้วตบมือแล้วตบมือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เจี๊ยบเอาใหม่ตั้งใหม่
เย้
โอ้ไม่
เอาใหม่
เอาใหม่
เอ
แล้วคะ
เอาเอาใหม่
อาวันนี้
ได้ค่ะนับหนึ่งเหรอคะ
เอากอไก่อันใหม่ลูกกอไก่อันใหม่
อ่านับหนึ่งอ่ะ
วี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว้าว
ว้าวตบมือ
ตบมือลูก
ว้าว
เอาอันนี้อาชู
อัน อะไรคะ
อาชู
อันนี้เหรอคะ อันนี้อะไรคะกอเออ
อาชู
โอ้ยหักเลย
อาชูใส่ขวา
อาชูจะเป็นกระต่ายก็มากระต่าย
เป็นกระต่ายเหรอคะ อ่า
นับดูนับดูกระต่ายมีกี่ตัวกระต่าย
ก็ยาจะเป็นกระต่าย
ได้ก่อน
มีกี่ตัวลูก
กระต่ายไม่กระต่าย
กัด หกเจ็ดแปดเก้า
no no
สิบ
หนึ่งก่อนลูก หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
หกเจ็ด แปดเก้ามือ
มือใคร
มือกระยะ
<laughs> หนึ่งยังไงหนึ่ง หนึ่ง เอ้า
มือกระยะ นั่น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 
นับกอใหม่กอไก่ใหม่เลย นับกอไก่ใหม่นับได้มันลืมไม่ค่อยจำได้เท่าไหร่
เจ๊บง ไปบิสู้กัน บ๊ายบายบ๊ายบายอย่างนี้
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย <laughs>